โยฮันบทที่ 12 ข้อ 1 ถึงข้อ 11 พร้อมคำอธิบาย โครงร่างอาราบิก 4 ผลลัพธ์และการเพิ่มพูนของชีวิต บทที่ 12 ข้อ 1 ถึงข้อ 50 วงเล็บ 1 ผลลัพธ์ของชีวิต บ้านแห่งงานเลี้ยง ในวงเล็บภาพย่อของการดำเนินชีวิตคริสตจักร ข้อ 1 ถึงข้อ 11 โยฮันบทที่ 12 ข้อ 1 ก่อนปัสกา 6 วันพระเยซูเสด็จมาถึงหมู่บ้านเบธาเนีย ซึ่งเป็นที่อาศัยของลาซาโรที่พระองค์ได้ทรงให้เป็นขึ้นมาจากท่ามกลางคนตายนั้น โยฮันบทที่ 12 ข้อ 1 คำอธิบาย 1 คำว่าเบธาเนียแปลว่าบ้านแห่งความทุกข์ยาก ณ จุดนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ภายนอกศาสนายูดาย โดยอาศัยชีวิตแห่งการเป็นขึ้น พระองค์ก็ทรงได้มาซึ่งครอบครัวหนึ่งที่บ้านเบธาเนียที่สามารถให้พระองค์นั่งรับประทานอาหาร เพื่อจะได้รับความสงบสุขและความอิ่มหนำ บ้านแห่งงานเลี้ยงนี้เป็นภาพย่อของการดำเนินชีวิตคริสตจักร และได้บรรยายถึงสถานการณ์ของคริสตจักรคือ 1. ก่อกำเนิดจากชีวิตแห่งการเป็นขึ้น ลาซาโร ในวงเล็บบทที่ 11 ข้อ 43 ถึง 44 2. ได้ประกอบขึ้นด้วยคนบาปที่ได้รับการชำระ ซีโมนคนโรคเรื้อน ในวงเล็บมาระโกบทที่ 14 ข้อ 3 3. ทางด้านภายนอกนั้นมีความทุกข์ยาก เบธาเนีย 4. ทางด้านภายในนั้นได้ร่วมรับประทานอาหารในการสถิตอยู่ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในวงเล็บข้อ 2 5. พี่น้องหญิงมากกว่าพี่น้องชาย ในวงเล็บข้อ 2 ถึงข้อ 3 6. แต่ละคนมีการใช้งานที่ต่างกัน การปรนนิบัติมาธา การเป็นพยาน ลาซาโร การรักองค์พระผู้เป็นเจ้า มาเรีย ในวงเล็บข้อ 2 ถึงข้อ 3 7. ถูกคนแปลกปลอมทำให้เป็นมลทิน ยูดาห์อิสการิโอต ในวงเล็บข้อ 4 8. ถูกศาสนาข่มเหง ในวงเล็บข้อ 10 9. ได้ทดสอบและเปิดโปงผู้คน ในวงเล็บข้อ 6 ข้อ 10 และ 10. นำมาซึ่งผู้เชื่อมากมาย ในวงเล็บข้อ 11 โยฮันบทที่ 12 ข้อ 2 ที่นั่นเขาทั้งหลายจัดอาหารเย็นเลี้ยงพระองค์ มาธาก็ปรนนิบัติอยู่ และลาซาโรก็เป็นคนหนึ่งที่เอนกายลงรับประทานอาหารด้วยกันกับพระองค์ โยฮันบทที่ 12 ข้อ 3 มาเรียจึงเอาน้ำมันหอมนารดาบริสุทธิ์ หนักประมาณ1 ปอนด์ซึ่งมีราคามากมาชโลมพระบาทของพระเยซู และเอาผมของเธอเช็ดพระบาทของพระองค์ เรือนก็อบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของน้ำมันนั้น โยฮันบทที่ 12 ข้อ 3 คำอธิบาย 1 อธิบายคำว่าปอนด์ หน่วยของน้ำหนักในเวลานั้นมีค่าประมาณเศษ1/3 กิโลกรัม โยฮันบทที่12ข้อ3คำอธิบาย2นี่คือเรือนของซีโมนคนโรคเรื้อน ในเล็บมาระโกบทที่14ข้อ3โยฮันบทที่12ข้อ4สาวกของพระองค์คนหนึ่งชื่อยูดาห์อิสคาริโอตซึ่งเป็นผู้ที่จะขายพระองค์จึงพูดว่า โยฮันบทที่12ข้อ5เหตุไฉนจึงไม่ขายน้ำมันนั้นเป็นเงินสัก300เดนาริอันแล้วแจกให้แก่คนจน โยฮันบทที่12ข้อ5คำอธิบาย1อธิบายคำว่าเดนาริอัน ดูบทที่6ข้อ7คำอธิบาย1โยฮันบทที่12ข้อ6เขาพูดอย่างนั้นไม่ใช่เพราะเขาเอาใจใส่คนจนแต่เพราะเขาเป็นขโมยและเป็นคนถือถุงเงิน ทั้งยังได้ยักยอกสิ่งของที่ใส่ไว้ในนั้น โยฮันบทที่12ข้อ7พระเยซูตรัสว่าให้เธอทำไปเถิดเธอได้เก็บน้ำมันนี้ไว้เพื่อวันฝังศพของเรา โยฮันบทที่12ข้อ7คำอธิบาย1พระเยซูเป็นการทดสอบของทุกคนที่อยู่รอบข้างพระองค์พวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกฟาริสายได้สมคบคิดกันเพื่อจะฆ่าพระองค์ในเล็บบทที่11ข้อ47ข้อ53ข้อ57ซีโมนคนโรคเรื้อนได้จัดเตรียมบ้านของตนให้พระองค์ใช้ ในเล็บมัทธิวบทที่26ข้อ6มาธาได้ปรนนิบัติพระองค์ ลาซาโรได้เป็นพยานถึงพระองค์ มาเรียได้รักพระองค์ในเล็บข้อ2ถึงข้อ3ยูดาห์อิสคาริโอตกำลังจะขายพระองค์ในเล็บข้อ4และมีคนมากมายได้เชื่อเข้าสู่พระองค์ในเล็บข้อ11องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นศูนย์กลางแห่งแผนการบริหารของพระเจ้า และยังทรงเป็นเครื่องหมายที่พระเจ้าทรงตั้งไว้ ในเล็บลูกาบทที่2ข้อ34ทุกคนที่ได้ติดต่อกับพระองค์ก็ยากที่จะหลีกเลี่ยงจากการถูกทดสอบและถูกเปิดโปง โยฮันบทที่12ข้อ8ด้วยว่ามีคนจนอยู่กับท่านทั้งหลายเสมอแต่เราจะไม่อยู่กับท่านเสมอ ข้อ9ฝ่ายพวกยูดาห์เป็นอันมากรู้ว่าพระองค์อยู่ที่นั่นจึงชวนกันมามิใช่เพราะพระเยซูเพียงผู้เดียว แต่เพื่อจะดูลาซาโรที่พระองค์ได้ทรงให้เป็นขึ้นมาจากท่ามกลางคนตาย ข้อ10ส่วนพวกหัวหน้าปุโรหิตจึงปรึกษากันเพื่อจะฆ่าลาซาโรด้วย ข้อ11เพราะลาซาโรเป็นเหตุให้พวกยูดาห์หลายคนได้แยกไปและเชื่อเข้าสู่พระเยซู